สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อยู่ในช่องรีวิวหนังนะครับมันรีวิวกันนานเป็นเดือนและหลายเดือนแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิวแผ่นซีดีของญี่ปุ่นนะวันนี้ วันนี้ผมไปที่โกดังมือสองมานะครับ ไปไปดูอะไร น่าสะสมบ้างไปเจอแผ่นซีดีของญี่ปุ่นเข้านะ นี่เลยไปเจอแผ่นซีดีของญี่ปุ่นเข้า ซื้อมาสี่แผ่นแผ่นละ แผ่นละยี่สิบบาทนะยี่สิบบาทผมเจอมา ผมไปเจอมานะเลยซื้อมาสี่แผ่นแปดสิบบาท นะครับ นี่ นี่เลยนะ แผ่นซีดีของญี่ปุ่น ก็มันเป็นแผ่นเพลงนะครับ มันก็เป็นแผ่นเพลง นะ นี่เลย นะครับเป็นแผ่นเพลงของญี่ปุ่น ผมผมชอบนะแผ่นซีดีอะ สมัยเนี้ยแผ่นซีดีอะมันหายากแล้ว หายากขึ้นเรื่อยๆนะซื้อเอามาเก็บดีกว่าถ้าต่อไปอนาคตนะ อาจจะเป็นของแรก็ได้ของหายากนะครับ คงจะเป็นของแรของหายากนะครับถ้าใครเป็นนักสะสมแผ่นซีดีนะจะไม่พลาดเลยนะสะสมแผ่นซีดีนะ ผมอะก็สะสมแผ่นซีดีนานแล้วหลายปีแล้วสิบสามปีได้นะครับ สะสมแผ่นซีดีสิบสามปีได้นะครับ นี่เลย มาดูอันแรกนี่ที่ผมให้ดูแผ่นแรก นี่เลย นะครับ นี่ดูข้างใน ข้างในก็เป็นแบบนี้นะนี่เลย นะครับ นี่เลยแผ่นยัง สภาพดีนะแผ่นยังสภาพดี เป็นแผ่นมือสองนะแผ่นมือสอง มาดูตรงนี้นี่เลยนะ แผ่นยังสภาพดีอยู่เลยยังใหม่อยู่เลยนะ ซื้อมาสะสมเอาไว้หรือเปิดฟังก็ได้นะ ซื้อมาสะสมก็ได้หรือเปิดฟังเพลงก็ได้นะ นะครับ นี่เลย อ่านแล้วว่าอ่านว่าอะไรนะผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะ ผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะครับนี่เลยอันที่สอง นี่เลย นะครับ ก็ที่ผมซื้อมาวันเนี้ยเพราะว่าซื้อมาเก็บเอาไว้นะซื้อมาสะสมเอาไว้ นี่เลยข้างในก็เป็นแบบนี้นะ นี่แผ่น ผมเปิดแสงแฟลชแต่มันมืดนะเลยเปิดแสงแฟลชไฟบ้านเปิดไฟบ้านแล้วไอ้นี่ มันไม่ค่อยสว่างนะเลยเปิดแสงแฟลช นี่เลย สภาพยังดีเลยนะครับมันยังใหม่อยู่เลย ซื้อมาเก็บไว้สะสม ต่อไปอาจจะเป็นของหายาก นะครับ แผ่นที่สามนี่เลย ผมก็ฟังอยู่นะเพลงญี่ปุ่นนะฟังเยอะด้วยนะอุ้ย ผมก็ฟังเยอะด้วยนะครับนี่เลย กล่องกล่องอาจจะมีลายข้างในอะสภาพดีเลยไม่มีลายเลยนะ นี่เลย นี่เลยกล่องกล่องอาจจะมีลาย แต่ข้างในมันไม่มีลายอะสภาพยังดียังสวยอะ นี่เลย นี่นี่นะ เนี่ยให้ดูหนังสภาพ นะ ให้ดูยังสภาพแผ่นยัง ยังดีเลย ก็ สภาพยังดีนะ ก็สวยมากไอ้นี่เป็นบล็อกสวมนะลืมให้ดู นี่เป็นบล็อกสวม รายละเอียดข้างหลังก็มีนะ นะครับข้างหลังก็มี นี่เลย เปิดเปิดดูข้างในนะ นี่เลยเหมือนทุ่งหญ้านะ เหมือนทุ่งหญ้า นี่เลย สวยงาม สภาพยังดี นะ ถ้าต่อไปอ่ะมันจะหายากแล้วคงเป็นของแร้นะ ซื้อมาเก็บดีกว่านะซื้อมาเก็บดีกว่า ซื้อมาเก็บดีกว่า เดี๋ยวต่อไปอันจะไม่มีขายก็ได้อาจจะเสียดายไปนะ สมัยเนี้ยมันเทคโนโลยีมันพัฒนาไปไกลแล้วไง เทคโนโลยีมัน พัฒนาพัฒนาไปไกลแล้วตอนนี้ดูใน Netflix ก็ได้หรืออะไรก็ได้นะ ใน Netflix อ่ะมันจะเข้ามาเรื่อยๆหนัง ถ้า ถ้าเป็นของใน Netflix อ่ะ ถ้าเป็นหนังของ Netflix อ่ะ มันจะจับต้องไม่ได้ถ้าซื้อมาเป็นแผ่นนะมันจับต้องได้ จับต้องได้ดูได้นะใน Netflix มันก็ดูได้เหมือนกันแหละ นะครับใน Netflix มันก็ดูได้เหมือนกัน แต่มันไม่จับต้องไม่ได้อ่ะเมื่อไม่ ต้องจับต้องดูมันจะมีความรู้สึกดีนะ ที่ที่สะสมเอาไว้นะ เป็นความทรงจำใน Netflix ใน Netflix มันก็จะอยู่ใน Netflix ไปเลยอะนะครับอันเนี้ยมันอยู่ในกับเราตลอดเลยแผ่นซีดีนะแผ่นหนังแผ่นซีดีแผ่นอะไรเงี้ย มันจะอยู่กับเราตลอดเลยนะครับ ถ้า ถ้าคุณเก็บอะนะครับ ถ้าคุณเก็บอะอาจจะชื่นชอบนะ แล้วก็แผ่นซีดีผมก็ชื่นชอบคนหนึ่งนะ ที่ผมสะสมมา ประมาณสิบสามปีได้นะนะครับ ที่ผมสะสมมาสิบสามปีได้ตอนผมยังเด็กตอนนี้โตแล้วนะ หาซื้อแผ่นยากขึ้นเรื่อยๆนะเมื่อก่อนนะตอนผมเด็กๆอะหาซื้อง่ายตามท้องตลาดโลตัสเซเว่นอะไรเนี่ย หาซื้อง่ายตอนเนี้ยหาซื้อยากแล้วมันไม่ค่อยมีขายนะครับเลยมันเป็นของหายากนะ มันเป็นของหายาก ตอนนี้หายากขึ้นเรื่อยๆนะที่ผมมาสะสมนะ ถ้ามีโอกาสไปโกดังญี่ปุ่นอีกนะ เดี๋ยวผมซื้อมารีวิวอีกนะครับ ถ้ามีโอกาสอีกนะ ถ้าใครชอบนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม subscribe ด้วยกันนะครับยังไงขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย